ทำไมครับ ถึงบอกว่าปั่นป่วน มันจะบอกว่า เร็วๆ เนี้ย ปีนี้นะ ภายในปีนี้ ในประเทศไทยจะกลายเป็นฐานต่อสู้ ในการเป็นฐานต่อสู้ของคนพม่า คนพม่าอันหนึ่งก็คือ คนพม่าสนับสนุนอองซานซูจี อยู่ในประเทศไทยแล้วนะ อยู่เยอะด้วย คนพม่าสนับสนุนอองซานซูจีนะ กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่ง คนพม่าสนับสนุนชาติพันธุ์ สนับสนุนใครครับ สนับสนุนกะเหรี่ยง สนับสนุนไทยใหญ่ สนับสนุนมอญ หรืออื่นๆ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม คนพม่า ซึ่งเป็นคนพม่าสนับสนุนมินอ่องหล่ายครับ คนพม่าแท้นี่แหละครับ เอาไงทีเนี้ย เดี๋ยวไอ้คนสามกลุ่มเนี่ย ไอ้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองรวมกัน เพราะศัตรูคนเดียวกันคือมินอ่องหล่าย คือรัฐบาลทหารของพม่า เดี๋ยวทั้งสองกลุ่มจะมาสู้กัน บนผืนแผ่นดินไทยครับ บนผืนแผ่นดินไทยครับ ประเดิมแล้ว เกิดแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เกิด กรณีการที่เรือรบพม่า ยิงเรือประมงไทยเนี่ย อันนั้นก็ผลหนึ่งของความไม่พอใจของมินอ่องหล่าย รัฐบาลมินอ่องหล่ายไม่พอใจประเทศไทย หันหน้ามาเป็นศัตรูกับประเทศไทย ไม่พอใจเรื่องอะไรครับ หนึ่ง ประเทศไทยเป็นเจ้ากี้เจ้าการ เป็นตัวตั้งตัวตี ในการที่ให้นานาชาติมากดดันมินอ่องหล่าย มากดดันมินอ่องหล่ายให้รับข้อเสนอนานาชาติด้วยการจัดให้มีการเลือกตั้ง วันที่ 19 20 ที่ผ่านมาธันวาคม ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ เป็นเจ้าภาพในการจัดเวที ในการพูดคุยกัน 5 ประเทศ จัดพูดคุยกัน 5 ประเทศ มีประเทศบังกลาเทศ อินเดีย จีน ลาว และไทย รวมกัน 5 ประเทศ มาถกเถียงกันเรื่องปัญหาพม่า มาถกเถียง คือเหมือนกับเราเนี่ยไปงัดข้อกับมินอ่องหล่าย ไปงัดข้อกับมินอ่องหล่ายทุกเรื่อง ตั้งแต่เปลี่ยนรัฐบาลมา อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าลุงตู่หรือนายกอิงนะ ตั้งแต่เราเปลี่ยนนโยบาย พอเปลี่ยนนโยบายมาปุ๊บเนี่ย พม่าเขาก็ไม่พอใจเรา พม่าเขาอยากรู้ เขาอยากรู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีแรงงานคนเมียนมาเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยเยอะเท่าไหร่ เขาขอข้อมูล นายกเรา รัฐบาลเราก็ไม่ให้ เขาขอข้อมูลเราก็ไม่ให้ รัฐบาลพม่า เขาบอกว่าช่วยเก็บภาษีหน่อย ช่วยเก็บภาษีจากแรงงานพม่าหน่อย 25% เพื่อจะส่งกลับไปที่ประเทศพม่า เข้ากับ ส่งเงิน 25% เข้าบัญชีของรัฐบาลของมินอ่องหล่าย ประเทศไทยก็ไม่ตอบสนอง ไม่ตอบสนอง แล้วก็ยังหาทางออกให้กับแรงงานพม่า หาทางออกให้กับผู้สนับสนุน NUG ก็คือพรรครัฐบาลเงาของพม่าที่อยู่ในประเทศไทย ตั้งฐานการปฏิบัติอยู่ประเทศไทย หาทางออกยังไงครับ ถ้าเกิดคุณไปโชว์ตัว ไปแสดงตัวว่า คุณเป็นคนเมียนมา คุณเป็นคนพม่าทำงานในประเทศไทย คุณมาแสดงตัวถูกต้องตามกฎหมาย ของพม่าของไทยเนี่ย คุณจะถูกหักไง หัก 25% มันก็เลยเปิด พวกพม่าก็เลยขอ พวกพม่ากลุ่มที่ไม่สนับสนุนมินอ่องหล่ายนะครับ พวกพม่าที่ไม่สนับสนุนมินอ่องหล่าย เขาก็เลยเปิดช่องมาใหม่ ไม่เอา CI ไม่จำเป็นต้องไปอ้างอิงกับ Work Permit เดิม ไม่จำเป็นเลย ขอใหม่เอาแบบใหม่ ด้วยการเปิดการลงทะเบียนแบบพิเศษ ท่านเชื่อไหม พอมีช่องทางนี้เข้ามาปุ๊บ คนพม่าที่มาถูกต้อง ในครั้งแรก 50% หายไปครับ หายไปจากระบบ คือไม่ได้กลับไปพม่านะ ไม่ได้กลับไปฝั่งพม่า แต่หายไปเฉยๆเนี่ย ก็คือว่า เอ้า ตอนแรกมาพาสปอร์ต มาเล่มพาสปอร์ต มีเล่มเขียว Work Permit มี MOU ถูกต้อง มาครบหมด มีนายจ้างถูกต้อง พอประกาศนโยบาย 25% ขึ้นมาปุ๊บ หายแวบเลย หาย แต่ในกลุ่มที่เพิ่มขึ้น คือกลุ่มอยู่ชั่วคราว กลุ่มมาขออยู่ประเทศไทยชั่วคราว ขอบัตรชมพูอยู่ชั่วคราว เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น รัฐบาลพม่า หน่วยข่าวกรองพม่าเขาก็เห็นแล้วว่า ประเทศไทยออกนโยบาย ช่วยทั้งสองฝั่ง ฝั่งที่เกลียด ฝั่งที่ต่อต้านมินอ่องหล่ายก็มาอยู่กองนี้ มาอยู่บัตรชมพู ฝ่ายที่สนับสนุนมินอ่องหล่ายมาอยู่นี่ มาอยู่ข้อมูล CI พม่าเขาเลยไม่ปลื้ม พม่าเขาเลยหวาดระแวง และก็ไม่เชื่อใจประเทศไทย นี่คือสิ่งที่มันเกิดในปัจจุบันนี้ครับ อันนี้เฉพาะสถานการณ์แรงงานนะ แล้วพม่าตั้งคำถามไว้ พม่าตั้งข้อสังเกตไว้ ทำไมรัฐมอญ รัฐกะเหรี่ยง เขาทำไมมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่อสู้กับทหารพม่าจนถึงวันนี้ ระบบอาวุธหลายชิ้นหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นปืนเล็กยาวแบบ M16 ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยิงระเบิด ค.60 นะ ไอ้ประเภทพกพาติดตัวเนี่ย ถูกเปลี่ยนแบบมาใช้จากของจีนมาเป็นใช้ของพวกฝรั่งตะวันตก พวกอเมริกัน รัฐบาลพม่าเขาก็ จับตาดูอยู่ เขาก็สงสัย นะ ระบบอาวุธได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก มันมาจากไหนล่ะ มันมาทางไหนล่ะ แน่นอน มันก็มีการผ่านประเทศไทย เข้าไปสู่มอญ เข้าไปสู่กะเหรี่ยง เมื่อปีที่แล้ว มินอ่องหล่ายให้สัมภาษณ์ ปีที่แล้วนะครับ ออกรายการของสุทธิชัยไลฟ์ มันเป็นบทสัมภาษณ์ของมินอ่องหล่าย มินอ่องหล่ายพูดว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่หน่วยต่อต้านชาติพันธุ์ต่างๆ สู้กับรัฐบาลเขาอยู่เนี่ย สู้กับกองทัพพม่าอยู่เนี่ย การข่าวทราบมาว่า ได้มาจากประเทศข้างๆ เขาพูดอย่างนี้เลย ได้มาจากประเทศข้างๆ อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ แล้วออกอากาศในรายการสุทธิชัยไลฟ์นะครับนะ เห็นหรือยังครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ของไทยพม่าก็ตกต่ำมาเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆ ผมก็ไม่อยากจะไปมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมันนะ ก็ตกต่ำมา จนมาถึงปัจจุบันนาทีนี้ ซึ่งดูเหมือนมันจะแตกร้าวแตกแยกประสานกันไม่ได้ นะครับ ถ้าเราไปมองว่ามินอ่องหล่ายเป็นทรราชเผด็จการยึดอำนาจนะ ใช่ไหม องซานเราจะต้องสนับสนุนองซาน ในประเทศไทยเราก็โชว์หน้าโชว์ตาให้เห็น ว่าเราให้ที่พำนักพักพิงกับพวก NUG นะ เราให้ที่พำนักพักพิงกับพวก NUG แล้วทีเนี้ยครับ พวกกะเหรี่ยงเนี่ย ในการสงครามเนี่ย พวกกะเหรี่ยงเนี่ย เขาใช้โดรน เขาใช้โดรนครับ ในการเอาไปหย่อนเอาไปทิ้งระเบิด พวกกะเหรี่ยงใช้โดรน แล้วไอ้โดรนที่กะเหรี่ยงเอาไปใช้ แม่งเสือกเป็นแบรนด์ของ เป็นแบรนด์โดรนการเกษตรของประเทศไทย อันนี้ปฏิเสธไม่ออก พูดไม่ออกเลย พูดไม่ออกเลย เขาถ่ายรูปถ่ายภาพมาหมดเลย เนี่ยโดรนแบบนี้พบเห็นในการเกษตรประเทศไทย ก็สั่งซื้อโดรนจากประเทศไทย เอาไปดัดแปลงเป็นโดรนติดอาวุธ เอาไปดัดแปลงเป็นโดรนติดอาวุธ แล้วก็เอาไปกะเหรี่ยงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็เอาไปใช้ต่อสู้กับรัฐบาลมินอ่องหล่าย มินอ่องหล่ายก็แพ้แล้วแพ้เล่า พอเอาโดรนบินไปหย่อนระเบิดหย่อนระเบิดลง ทหารของมินอ่องหล่ายก็ตาย นะครับ แม้แต่กระทั่งผู้บัญชาการกองทัพ รองผู้บัญชาการกองทัพพม่าก็ตายในสนามรบ สาเหตุจากโดรน สาเหตุจากโดรนครับ ใครมีเงินก็ซื้อโดรนได้ ถูกครับ ใครมีเงินก็ซื้อได้ แต่ ถ้าเรา คือมินอ่องหล่ายเขาบอกว่าเราสนับสนุน เราสนับสนุน และมีโดรนอย่างเดียวไม่พอนะพี่นิยม มีโดรนอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีระบบ ต้องมีระบบ ระบบอะไรครับ ระบบสัญญาณ ที่เชื่อมต่อระหว่าง control กับตัวโดรน ระบบสื่อสาร แล้ว ลึกจากชายแดนไทยไปนู่น ไปถึงชายแดนไทยเราเรียกว่าแม่น้ำสาละวินใช่ไหม แม่น้ำเมยใช่ไหม ลึกจากแม่น้ำเมยประเทศไทยเข้าไปจนถึงอิราวดีอะ ภาคอิราวดีอะ เป็นไง ลึกเข้าไปนู่นน่ะ กลับมีการใช้โดรน แล้วก็ระเบิด แล้วก็สัญญาณสื่อสารเนี่ย เขาตรวจพบว่าเป็นสัญญาณสื่อสารจากประเทศไทย แล้วจะตอบเขายังไงอะครับ หรือใครมีตังก็ซื้อได้ ก็จริง ประเทศไทยเสรี ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ใครอยากเอาไปใช้ตรงไหนก็ไปใช้ ระบบสัญญาณเราเข้าไปถึงภาคกลางพม่าได้อย่างไร สตาร์ลิง สตาร์ลิงครับ สตาร์ลิงเนี่ยอีลอน มัสก์เป็นผู้ผลิต สามารถเอาสตาร์ลิงไปตั้งที่ไหนก็ได้ ขอให้มีแบตเตอรี่จ่ายไฟเนาะจ่ายไฟเสร็จแล้วก็มีซิมโทรศัพท์ เปิดใช้โทรศัพท์ผ่าน พวกท่าน พอจะทราบไหมว่ามันมีโทรศัพท์ดาวเทียม โทรศัพท์ที่ใช้แบบผ่านระบบดาวเทียม คุณซื้อโทรศัพท์ผ่านระบบดาวเทียมหนึ่งเครื่องหนึ่งหมายเลข คุณก็เอาไป match กับสตาร์ลิงไปไหนก็ได้ทั่วโลกนี้ครับ ไปไหนก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปจอยกับระบบโดรน ระบบบลูทูธระบบสัญญาณสื่อสารกับโดรน แล้วก็บินไป bomb พม่าเขาเคยขอความร่วมมือไทยนะ ชายแดนห้ามได้ไหม ชายแดนได้ไหมเราก็จับให้เขาอยู่สองครั้ง ครั้งหนึ่งก็เป็นนักศึกษาของพม่า มาสุมหัวกันอยู่พัฒนาการ ก็มาสั่งซื้อผ่านอเมซอน เป็นแพลตฟอร์มสั่งซื้อของทั่วโลก มันก็ซื้อสตาร์ลิงเข้ามาครับ มันก็ซื้อสตาร์ลิงเข้ามา ประมาณ5เครื่อง แล้วกำลังจะขนออกไปยังด่าน อะไรครับ ด่านแม่สอด อำเภอแม่สอดไปเมียวดี แต่ถูกตำรวจของเราสกัดจับไปก่อน ไอ้กลุ่ม NUG ก็โกรธ ไอ้กลุ่มของSUG ของมินอองไลน์ก็ดีใจ เวลาเราไปช่วยฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ตามเนี่ย ฝั่งนี้จะดีใจ ฝั่งนี้จะเสียใจ นี่แหละครับ ผมถึงบอกว่า สิ่งที่มันเกิดในประเทศไทยของเราเนี่ย ปัญหาพม่า มาอยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ย ปัญหาพม่าอยู่บนแผ่นดินไทยเนี่ย มันเป็นการเอาหายนะเข้ามาสู่ประเทศไทย ถ้ามินอองไลน์ชนะ มินอองไลน์ก็ไม่คบเรา ถูกไหมครับ ถ้ามินอองไลน์ชนะ มินอองไลน์ก็ไม่คบเรา แต่ถ้าเราไปช่วยมินอองไลน์ แล้วถ้าเกิดอองซานซูจีชนะ อองซานเขาก็ไม่คบเรา สถานการณ์นี้กลายมาเป็น ของเรานะ กลายมาเป็นสถานการณ์แบบเนื้อไม่ได้นั่ง หนังไม่ได้ลอง เอาขี้มาแขวนคอ กระดูกมันยังดีนะ แต่ขี้มันเหม็นกว่า เอาขี้มาแขวนคอประเทศไทย พอจะเข้าใจคอนเซปต์ยัง พม่าสร้างความเสียหายต่อประเทศไทยไม่ต่างอะไรจากเผาเมืองเรา เป็นไง ไอชเวโกโก เขต เมียวดีนิวแลนด์ เขตของพวกคนจีนเช่าอยู่ในฝั่งเมียวดี เป็นแหล่งมั่วสุมจีนเทา จีนเทา จีนคอลเซ็นเตอร์ จีนเรียกค่าไถ่จีนผิดกฎหมายทุกประเภท เป็นไงครับ ประเทศไทยเสียเครดิตหมดเลย พวกท่านว่างๆ พวกท่านไปส่องดูนะ ในโซเชียลมีเดียของประเทศจีน โจมตีประเทศไทยเละเป็นปลาเลย เละเป็นปลาป่นเลย ประเทศไทยไม่ปลอดภัย ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของอาชญากรอาชญากรรม ประเทศไทยเป็นศูนย์รวม สิ่งผิดกฎหมายสารพัดสารพันโซเชียลมีเดียจีน เขาเข้าใจผิดประเทศไทยไปหมดแล้ว กระทรวงต่างประเทศจะว่ายังไง กระทรวงมหาดไทยจะว่ายังไง ฝ่ายความมั่นคงจะว่ายังไงสำคัญที่สุดรัฐบาลไทยจะตอบคำถามโลกยังไง อธิบายได้หรือไม่ คุณเห็นแก่ผลประโยชน์ นักธุรกิจก่อสร้าง ละแวกแม่สอดจังหวัดตาก อุ้มผางจังหวัดตาก แน่นอนครับ การก่อสร้างเมืองใหม่ของเมียวดีเนี่ย วัสดุก่อสร้าง 100% เอาจากประเทศไทยไป ผู้รับเหมาคนไทย รถ 10 ล้อ รถแทรกเตอร์ รถแมคโคร อุปกรณ์การก่อสร้างขนจากฝั่งไทยไป ผู้มีอิทธิพลฟากฝั่งประเทศไทยได้ผลประโยชน์จริง แต่ไปสร้างบ้านให้โจร แล้วให้โจรใช้บ้านหลังนั้นเป็นฐานที่มั่น หันกลับมาทำลายประเทศไทยของเรา รัฐบาลไทยไม่คิดจะโต้ตอบเลยเหรอ ไม่คิดที่จะจัดการเรื่องนี้เลยเหรอครับ ปิดพรมแดน งดขายไฟ ไฟฟ้าไม่ขาย บล็อกสัญญาณโทรศัพท์ บล็อกให้หมด โทรศัพท์มือถือผ่านดาวเทียม ตรวจสอบหน่อย เอาไปใช้นอกเขตราชอาณาจักรไทย ให้กลุ่มบริษัทอะไรนะ องค์การ กสทช. ออกระเบียบกฎเกณฑ์ใหม่ ถ้าพบสัญญาณนอกประเทศเมื่อไหร่ตัดทิ้ง ไอ้ธุรกิจเอกชนที่ซื้อสัมปทานโทรศัพท์ไปอ่ะ มันจะยอมขาดรายได้ไหม ในส่วนนี้ เอกชนได้รายได้ ได้ผลประโยชน์ แลกกับความหายนะของประเทศไทย รัฐบาลยังจะยอมเหรอ คนไทยยังจะยอมเหรอครับ ฝากให้คิดนะครับ ฝากให้คิด อันนี้ก็คือสิ่งที่มาเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เตือนอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาแรงงานต่างด้าวก็หนักอยู่